หมูเจ้า Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม สาริกาลิ้นทอง สาริกานั้นเป็นนกชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึก มีปากหนาสีแดง มีสีสันสวยงาม เสียงไพเราะน่าฟัง และจะส่งเสียงได้ไพเราะที่สุดในตอนหาคู่ และถือได้ว่าเป็นนกที่ฉลาดที่สุด จากการวิจัยพบว่าสัดส่วนของน้ำหนักของสมองต่อร่างกายของนกตระกูลนี้ เกือบจะเท่ากับลิงหรือโลมาเลยทีเดียว สาริกาลิ้นทองในความเชื่อของคนโบราณจากคุณลักษณะเด่นของมัน นกสาริกาในทางไสยศาสตร์นั้น ถือว่าเป็นนกที่เป็นตัวแทนของการเจรจาต่อรอง การงาน การค้าขาย หรือเรื่องของความรัก คุยกับชายหรือหญิงให้เขาเกิดความพึงพอใจในตัวผู้บูชาสาริกามหาเสน่ห์ หรือสาริกาลิ้นทองนั่นเอง เรามักจะเห็นของขลังชนิดนี้ในรูปแบบของนกหรือนกคู่ และยังเชื่อกันอีกว่าหากใครมีสาริกาลิ้นทองไว้ติดตัว จะไปติดต่อเจรจาการงานใดๆกับใคร ก็มักจะประสบผลสำเร็จทุกประการ พูดจาอะไรก็จะมีคนฟัง คนเชื่อ มีอำนาจในการต่อรอง สาริกาลิ้นทองนั้นมีอยู่ด้วยกันหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการลงคาถาอาคมบนร่างกาย เจิมตามร่างกาย หรือแม้แต่การสักน้ำมัน โดยเฉพาะที่บริเวณลิ้น รวมไปถึงในรูปแบบของเครื่องรางต่างๆด้วย วิธีบูชานกสาริกามหาเสน่ห์นั้น หากไปไหนมาไหนก็ให้พกติดตัวไว้ บูชาด้วยน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ผลไม้หนึ่งอย่าง พวงมาลัยหนึ่งพวงในทุกๆวันพระ สำหรับข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติในการบูชาสาริกาลิ้นทองนั้น ทางช่องขอยกมาสัก สี่ห้า ข้อนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ห้ามบ้วนน้ำลายลงพื้นธรณี สอง ห้ามพูดคำหยาบ ด่าทอบุพการีเด็ดขาด สาม ห้ามด่าครูบาอาจารย์ สี่ ห้ามพูดเท็จบ่อยครั้ง และ ห้า ห้ามเอาสาริกาวางไว้บริเวณปลายเท้าโดยเด็ดขาดครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม